เสี่ยวอูลูกพ่อดูไปครับผมดูการตีของเขานะครับ ฟาดไปปับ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 ไหลเป็นน้ำเลยครับ ดูเลือดของโอ้โหใต้มุมไปสิครับ
อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับผมถ้าไม่มีเขานะครับผมก็นี่เลยครับผมเป็นช่องของเขานะครับก็สามารถไปกดติดตามได้นะครับผมบอกเลยว่าพลังเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวละครโหดมากๆนะทุกคนนะอย่าลืมไปติดตามช่องเขากันนะ ก็วันนี้นะทุกคนนะเราก็เห็นอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับเสี่ยวอู่นะครับผมร่างที่สองร่างที่สามอะไรสักอย่างแหละตัวเนี้ยผมฟ้านะทุกคนนะร่างซุปเปอร์ไซย่าคือแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะครับผมและค่าพลังทีมของเขาที่ยี่สิบสามล้านนะครับโคตรสุดเลยนะทุกคนนะซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวนะทุกคนนะครับผมเสี่ยวอู่นะครับร่างเทพสมุทรใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกว่าร่างอะไรเนี่ยใช่ไหมกระต่ายอรชรนะทุกคนนะนี่เลยผมเป็นร่างที่แบบว่าเทพสมุทรใช่ไหมคือแบบเท่มากๆนะทุกคนซึ่งร่างเทพสมุทรนะครับผม เริ่มเกมมาได้คุณสมบัติบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อศัตรูตายนะครับมีโอกาสทำให้เป้าหมายศัตรูนะครับโจมตีต่ำกว่าเสี่ยวอู่มึนงงได้นะครับและผมก็ไปถามเขามาแล้วด้วยนะครับเขาบอกว่าปั้นนะครับผมเอาไว้ลงแดนลึกลับนะครับดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่นะครับผมบอกเลยว่า damage คือจัดจ้านในย่านนี้มากๆนะฮะ ซึ่ง damage นะครับผม สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับเลือด สามแสนนะฮะ ค่าพลังลบอยู่ที่หกล้านหนึ่งโอ้โห เกือบจะมากกว่าเราทั้งทีมนะครับตัวเดียวของเขานะครับโคตรสุดเลยครับผมและแบ่งพรสวรรค์นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมพลังเจ็ดนะครับว่องไวแปดนะครับแล้วก็ชำนาญยี่สิบนะครับเขาน่าจะเน้นแบบว่าตรงเป้านะครับแล้วก็ทะลวงนะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมถ้าไม่มีค่าตรงเป้านี่คือ damage ที่สร้างออกมานี่คือไร้ประโยชน์มากๆนะครับผมผมกล้าพูดได้เลย วงแหวนนะตอนนี้นะทุกคนนะหนูทลายผานะครับผมจิ้งจอกสามหางอสรพิษกายพันธุ์นะครับ ปีศาจปักเป้าคังคกเนตรโลหิตนะครับอสูรหนามกระดูก หมีดำคำรามหมาป่าสองหัวกิฟฟินนักล่านะครับแล้วก็จระเข้ยักษ์นั่นเองนะฮะ และตอนนี้นะครับผมดาวของเขานะครับได้อยู่ถึงสีส้มเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งได้ทั้งออฟโอกาส critical เพิ่มขึ้น damage critical เพิ่มขึ้นนะครับฟื้นฟู damage เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ร่างจิตวิญญาณยุทธนะครับจะได้จะได้รับ buff นะครับไร้เทียมทานด้วยนะครับผมโอ้โห คือไวมากๆนะทุกคนนะจะถึงดาวแดงแล้วคือเขาสุดจริงๆนะครับผมสำหรับไอเดียของเขานะฮะและพออัพร่างใหม่นะครับ skill รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปนะทุกคนนะและดูหน้าตาของ skill ดิโคตรเท่เลยทุกคนดูโอ้โหสวยมากๆนะครับผมสำหรับ skill นะครับผมแต่ละ skill ของเขานะ และทุก skill ของเขาอย่างผมบอกไปเลยว่า damage จัดจ้านในย่านนี้มากๆนะครับผมและถ้าผมเป็นเขานะครับผมก็น่าจะปั้นเสี่ยวอู่เลยแหละเพราะว่าเสี่ยวอู่นะครับ damage จัดจ้านจริงๆนะครับผมแถมมีโอกาส stun ด้วยนะครับผมและตัวละครพวกซีซีอย่างเงี้ยตัวละครแนว damage อย่างเงี้ยมันมี stun น้อยทุกคนและตัวละครตัวนี้มันก็มีไงเลยผมชอบแถมเพิ่ม critical ให้เพื่อน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกทำให้เล่นทีมพวกการ heal นะครับดีขึ้นนะฮะเห็นปะได้ heal ได้คีได้ heal ได้คี damage เลยเขาแรงมากๆนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่นะฮะแล้วเราจะไปเล่นในเกมให้ดูแล้วกันว่า damage จะเป็นประมาณไหนนะครับกระดูกวิญญาณนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยมีของแดงละหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ของม่วงสามชิ้นของส้มสองชิ้นนะครับอุปกรณ์ตอนนี้นะครับผมก็เออเป็นของธรรมดานะทุกคนไม่มีอะไรมากนะครับผมสีฟ้านะครับแล้วก็อุปกรณ์แดงสองชิ้นแล้วก็ของส้มสองชิ้นนะฮะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะครับว่า damage จะจัดจ้านขนาดไหนนะทุกคนนะซึ่งที่เราจะมาลองนะทุกคนนะเราขอมาสู้ดินแดนลับกันก่อนแล้วกันนะครับดินแดนลับเขาก็ติดอยู่นะทุกคนนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเรามาเล่นขำๆแล้วกันเนาะมาดู damage ที่ทำได้ดีกว่าน่าจะแพ้นะทุกคนนะเพราะว่าเขาติดอยู่โอเคมาต่อสู้กันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ auto ไปเลยแล้วกันนะครับอือหือได้ไปลูกพ่อยืนขนาดนี้ยังไม่รอดอีกเหรอลูกอือหืออือหือแต่ตัวละครเขาดีอยู่นะไต้มุกไปเนี่ยคือโหดมากๆนะครับผมถึกมากๆด้วยอีกตัวละครหนึ่งนะฮะโอ้แค่ตัวเดียวคือตีไปชั่วโมงเลยครับผมสำหรับตัวละครตัวเดียวของเขานะฮะโอ้โหตีไม่เข้าตีไม่เข้าตีไม่เข้าเลยทุกคนฟาดฟาดไปลูกฟาดไปโอ้โหตีแบบสุดจริงๆทุกคนสุดจริงๆเดี๋ยวเราต่อสู้ด่วนเลยแล้วกันนะครับเพื่อดู damage ตอนจบนะครับผมของตัวละครเสี่ยวอู่นะครับเพราะว่าน่าติดด่านนี้อยู่แล้วนะครับทุกคนนะโอเคเราก็ตีไปเรื่อยครับผมตีไปตีไปลูกพ่อตีไปตีไปรอประมวลผลก่อนนะครับทุกคนนะไม่มีอะไรมากโอเคประมวลผลโอ้โห damage ที่ทำได้ก็สิบเอ็ดล้านเลยนะครับผมโคตรสุดเลยสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่และเราก็จะมาตี arena กันดีกว่าครับผม arena ตอนนี้เราก็อยู่ top ตารางนะทุกคนนะค่าสำหรับค่าพลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาคนตีดีกว่านะครับผมโอเคขอตีกับเพื่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาตีกับที่สี่กันก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้คือที่สี่นะครับผมมาเราไปเริ่มตีกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะไล่มาเรื่อยๆนะครับผมจนถึงอันดับที่สองนะทุกคนนะมาดู damage ของตัวละครเซี่ยวอู่กันดีกว่านะเจ้าดู damage ตัวละครเสี่ยวอู่ครับขอหาตัวเสี่ยวอู่กันนะครับโอ้โหเสี่ยวอู่อยู่ไหนลูกพ่อนี่ครับผมเสี่ยวอู่นะฮะดู damage ครับผมไปปับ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 แรงมากแรงมากโอ้โหตายเลยทุกคนเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยครับว่าได้ใช้ skill passive ของไออินไปยังนะฮะแต่เมื่อกี้คือแรงมากๆนะครับดูดิคือเขาตีไวมากๆนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่นะครับเขา damage แรงแล้วเขาก็ตีแรงนะครับผมแบบฟาดไวมากๆเว้ยโอ้โหโคตรสุดเลยนะครับ damage ที่ทำได้คือสองล้านสองนะครับดูดิ damage คือห่างกับตัวละครอื่นมากๆนะทุกคนนะความต่างนี่คือโคตรต่างเลยทุกคนสุดมากๆครับอือหือคือบอกว่าสุดจริงๆนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่ตัวละครตัวนี้เลย damage นี่คือเขาจะเป็นแนวๆที่แบบว่าไม่ได้ฟาดแบบทีเดียวเหมือนถังเทียนนะทุกคนนะแต่เขาจะตีไปเรื่อยๆเว้ยฟาดฟาดฟาดไปเรื่อยๆเนี่ยเลยผมชอบตรงนี้แหละสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่นะครับเป็นการต่อ damage ได้โคตรดีเลยครับผม ต่อไปนะครับทุกคนนะเรามาเจอกันที่สามกันบ้างดีกว่านะครับคือเวลเขาน้อยมากๆนะทุกคนนะถ้าเทียบกับคนเมื่อกี้นะครับแต่พลังเขาอยู่ในอันดับที่สามนะครับ คือสุดมากๆนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาลองให้ดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับอันดับที่สามที่เราจะมาเจอกันนะครับผมมาเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมอุ้ยแล้วเขาเล่นถังเชิญด้วยนะครับผม โอเคเราขอหาตัวละครเสี่ยวอวนก่อนนะครับผมเสี่ยวอูลูกพ่อดูไปครับผมดูการตีของเขานะครับ ฟาดไปปับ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 ไหลเป็นน้ำเลยครับดูเลือดของโอ้โหใต้มือไปสิครับไหลเป็นน้ำ ไหลเป็นน้ำไหลเป็นน้ำถ้าตัวละครตัวเสี่ยวอู่เล็งใครคือไหลเป็นน้ำฟาดไปฟาดไปฟาดไปเรียบร้อยคุยกับลามมาสลูกพ่อ ตีไปครับผมตีไปไหลไหลโอ้โหแรงมาก แรงมากแล้วตัวละครเขาไม่ติดซีซีตัวเดียวโชว์ประสิทธิภาพไปโอ้โหเมื่อกี้คือไม่มี damage ของใครนะครับนอกจากเสี่ยวอู่ตัวเดียวนะครับคือฟันแรงมากๆนะครับเพราะว่าตัวละครอื่นโดนถังซานจับอยู่นะครับผมแต่ตัวละครเสี่ยวอู่ก็จัดงานไปเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหโคตรสุดเลยครับผม damage ที่ทำได้คือสี่ล้านสามนะครับโอ้โห จัดจ้านในย่านนี้ที่สุดนะครับ damage ก็คือแบบนำปักเป้ามากๆแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะ พอตอนนี้ผมรีวิวปักเป้าในสมัยก่อนนะครับปักเป้าทำ damage ได้มากกว่าเสี่ยวอู่นะครับแต่ตอนนี้เสี่ยวอู่ทำล่าสุดยอดนะครับผม damage ได้แซงปักกระเป้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต่อไปครับผมเรามาเจอกับที่สองกันบ้างดีกว่าครับเลเวลที่เจ็ดสิบนะฮะ ตอนนี้ทีมของเขานะครับผมก็ปลุกไปแล้วหนึ่งตัวละครนะครับผมและสองตัวละครด้วยสามตัวละครด้วยโอ้โหปลุกไปสามตัวละครคล้ายกับเราเลยนั่นเองนะครับผม มาเริ่มเกมกันแล้วผมเป็นการโจมตีเข้าไปแล้วทำไมก็ต้องมาเล็งตัวเออ damage ของเรานี่ครับผม โจมตีไปเรื่อยผมตีไปตีไปคือแท้งใครตายก่อนนี่คือแบบมีโอกาสแพ้ไปแล้วเนี่ยเห็นปะแท้งเขาตายปะเห็นปะ damage คือไหลยาวมากๆนะครับคือเสี่ยวอู่ฟาดแรงมากๆครับผม คือความต่างของตัวละครที่มีเสี่ยวอู่กับไม่มีเสี่ยวอู่นี่คือต่างมากๆนะครับ เมื่อกี้เห็นปะคือแท้งของเรากับแท้งของเขานี่คือ damage คือต่างกันมากนะครับสำหรับโดน damage นะฮะซึ่งเสี่ยวอู่คือฟาดไม่ยั้งจริงๆนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่นะครับปรับปรับ skill ไปปังเรียบร้อยปิดงานไปอย่างสวยงามแต่ดูฟาดไม่หยุดเลยมักลูกพ่อโอ้โห damage ทำได้ก็คือสองล้านแปดนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่นะครับผมจัดจ้านในย่านนี้จัดจัดนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ โคตรมันเลยครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวตัวละครเสี่ยวอู่นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับผมอันตรายมากๆนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ คือถามว่าเสี่ยวอู่นะครับผมเล่นได้ไหมนะครับผมส่วนตัวผมนะครับบอกเลยว่าเล่นได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเซิร์ฟจีนนะครับผมก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้าตัวละครเสี่ยวอู่นะครับอัพเป็นร่างเนี้ยมันจะเก่งกว่าถังเทียนแน่ๆนะเว้ยคือ damage ที่ที่ทำออกมานี่คือดีมากๆนะครับและถ้าใครมี sup นะครับผมก็อวยนะครับผมว่าทำเสี่ยวอู่ไปเลยครับผมไม่เสียหลายแน่ๆนะครับผมได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวละครเสี่ยวอู่ตัวนี้นะ บอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวตัวละครเสี่ยวอู่ร่างเทพสองนะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับผมและกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนทำพี่ใหญ่มากๆเลยนะครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม damage บอกเลยว่าจัดจ้านมากๆแล้วเจอกัน
ที่หัวใจ ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ
ขอโทษครับ
ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.